สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สาขาใหม่นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่ตำบลหนองยาไซนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมมีรถมาแนะนำนะครับ วันนี้ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับ หน้าร้านใหม่ของเรานะครับ ก็อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ เส้นหลักอยู่ที่ถนนศรีธาตุวังสามหมอเลยนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถแวะเวียนมาชมสินค้ากันได้นะครับ วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่คูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์สูบเดียวครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ตามตัวรถนะครับ ก็จะมีใบดัน มีหางสามนะครับ ตัวนี้เช็คแบตได้ อ่า สตาร์ทแบตปกตินะครับ อ่า เช็คเรียบร้อยนะครับ พวกระบบไฮดรอลิกต่างๆ สมบูรณ์นะครับ ใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม ชั่วโมงการทำงานครับ ตัวนี้เราสามารถไปใส่หางตัดหญ้าด้านท้ายได้นะครับ สำหรับใครที่ หารถเล็กๆ รถมินิมินิไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ สูบเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเช็คสตาร์ท กุญแจให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถสตาร์ทกุญแจได้ปกติ แล้วก็มีมือหมุนให้ด้วย ราคาเพียง เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาคุ้มๆเลยนะครับ มาอีกชิ้นครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ของค่ายกมลนะครับ หรือ เค เอ็ม ที นะครับ อ่ะ ผมปรับลดราคาลงนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องตัด อ่า เครื่องอัดฟางนะครับ จากค่ายกมล เมื่อกี้ว่าเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดอัดฟางจากค่ายกมลนะครับ ตัวนี้เป็น เค หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอส นะครับ ก็ถ้าใครเห็นก็จะมีวางจำหน่ายในศูนย์ยันม่านะครับนะ ตัวนี้จากราคา แสนเก้านะครับ วันนี้ผมปรับลดราคาเหลือแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สภาพตัวเครื่องถือว่าถือว่าสวยมากๆนะครับ กิ๊บๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องอัดฟางของค่ายกมลไว้ใช้งาน ปีเดียวผมรับรองว่าคืนทุนแน่นอนครับ ปีหนึ่งอัดฟางได้หลายก้อนนะครับ หลายก้อนก็เป็นเงินด้วยนะครับสำหรับเครื่องอัดฟาง ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับไคโอตินะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ราคาผมขายคุ้มๆนะ สภาพนี้เป็นรถจากสัญชาติเกาหลีนะครับ แต่เป็นรถที่น่าใช้ มี draft control นะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยนะครับ เบาะเป็นเบาะสปริง พี ที โอ ไฟฟ้านะครับ โฟร์ wheel ไฟฟ้า พี ที โอ สามรอบปั่นนะครับ อ่า ไมล์ชั่วโมงเป็น อ่า ชั่วโมงเป็นดิจิตอลนะครับ ชั่วโมงเป็นดิจิตอลนะ เปิดให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ คันนี้ไม่มีหางนะครับ ไม่มีหาง ผมขายตามสภาพนี้นะครับ ก็มีรั่วซึมตามอายุการใช้งานเนาะ ผมขายตามสภาพแล้วกันนะครับ คันนี้ผมจัดโปรเลยนะครับ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท โอ้ย ราคา สามสิบสี่ แรง คุณได้ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีนะครับ ระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติ รถถือว่าสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ สภาพยางตัวนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ ใครที่ มีความกังวลเรื่องอะไหล่นะครับ ผมบอกเลยว่าอะไหล่ทุกวันนี้ซื้อออนไลน์กันได้แล้วนะครับอะไหล่เราก็เข้าไปเว็บของอ่าใน Facebook เลยครับอะไหล่อ่าไคโอตินะครับ พิมพ์เข้าไปเลยขึ้นมาลืดหมดเลยนะครับ มีอะไหล่ทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับ ใบดันเต็มๆครับอ่าราคานี้นะครับคุ้มๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ถัดมาครับสวยๆเลี่ยมๆนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นรถไล่นะครับ เป็นรถที่เจ้าของเขาดูแลรักษาดีครับเนี่ยหน้ากากก็มาจากเจ้าของเขาเปิดไฟมีไฟ แอล อี ดี ให้พร้อม หน้าใบมีดเต็มนะครับ ยางตัวนี้อยู่ที่สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง มีมือกันตกอ่ามีมือจับสแตนเลสให้พร้อมนะครับ ใช้งาน สองพันสองร้อยสามสิบ ชั่วโมงการทำงาน มีที่ใส่ของด้านท้ายนะครับ แผ่นหลังคานะครับ ไม่แตกนะครับ มาพร้อมกับผานพรวน ห้าใบยี่สิบสอง นิ้วนะครับ สองสองห้า อีโป ท้ายสวยๆนะครับ ดูหูช้างได้นะครับ เนี่ยครับ หูช้างไม่สึกเลยนะครับ ใครได้ไปคันนี้ผมถือว่าคุ้มนะครับ ผมเปิดจากราคา สามแสนสี่หมื่น นะครับ ผมปรับลดราคาเหลือแค่ สามแสนสองหมื่น บาท ราคาคุ้มๆนะครับ สามสิบหก เอส พี ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนี่ แผ่นเพจยังครบนะครับ เป็นเกียร์ shuttle แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ อ่ะ ผมปรับลดราคาลงนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคลิปนี้นะครับ จาก สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ผมปรับลดราคาเหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ รถผมมีแถมยางหน้าให้หนึ่งคู่นะครับ เก็บสีคานล่างให้เรียบร้อยนะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้น ดันหน้าแล้วก็หางนะครับ ดันหน้าแล้วก็หางได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ คันนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับลูกค้านะ คันนี้ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ใบเกตหน้าก็มีผุมีคราบสนิมบ้างนะครับ มีคราบน้ำบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมขายนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ยางสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังพร้อมกับหางนะครับ อ่า รถถือว่ามีลงน้ำมาบ้างครับ แต่แห้งดีนะครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ เป็น สี่สิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อ่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ท่อนคลัตช์ยัง ท่อนคลัตช์ตัดแล้วนะครับ อ่ะ ราคาครับจาก สามหกเก้า นะครับ คันนี้ผมขายแค่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เซลแบงค์ เซลแบงค์ คันนี้ขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อ ลดราคาลงจัดโปรโมชั่นเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับ สี่เจ็ด นะครับ อ่า อ่า ปรับราคานะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ วันนี้มาปรับราคา ส่วนคันนี้ แอล สี่เจ็ด นะครับ ติดตัวยกมันนะครับ มีด้านหน้าให้ด้วยนะครับ มีด้านหน้าแล้วก็มีตัวยกมันนะครับ ไม่มีหางนะครับ คันนี้ก็ ให้ราคาเดียวกันครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นรถที่ปีใหม่กว่านะครับ เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะ ราคามันก็จะแพงกว่ากันด้วยนะครับ ก็ขายตามสภาพเหมือนกันนะครับ รถไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำสีนะครับ รถถือว่าแห้งดี ตัวนี้ยางหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็ สามสี่เก้า นะ มีชุดยก กับมีใบดันแบบคานโค้งให้นะครับ ถังถ่วงไม่ให้นะครับ ถังถ่วงเป็นของรถตักนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ ตัวนี้สวยๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพนะครับ ยางเดิมๆนะครับ สภาพยางประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อุปกรณ์ดันหน้า ที่จริงเป็นผานพวนนะครับ หรือใครจะเอาเป็นผานบุกเบิกพวกนี้ก็ได้นะครับ อ่า เป็นผานบุกเบิกก็ได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใบคัดท้ายให้ นะครับ ราคา สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมปรับลดราคาเหลือ สามหกเก้า นะครับนะ คันนี้เหลือ สามหกเก้า นะครับ ลดไปเลยครับ คันละหมื่นสองหมื่นลดไปเลยนะครับ คันนี้เหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับ อ่ะ อยู่นานแล้วนะครับ จาก สี่แสนแปดหมื่น วันนี้ปรับลดราคาลงเหลือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ ได้พร้อมหางนะครับ เป็นผานใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ อ่า แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ครับ หุ้มเบาะใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง แล้วก็ไดสตาร์ทผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ มา เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้าครับ คันนี้ก็อยู่เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ปรับลดราคาลง ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ แผ่นหลังคาใหม่ เบาะหุ้มใหม่ เปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่นะครับ มาร์คเดิม คิว ซี เดิมนะครับ คันนี้ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ มาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ขายตามสภาพ สาม อ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขายตามสภาพนะครับ ใบผานมีบินนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเวทถ่วงล้อหลังให้ด้วยนะครับ มีเก็บงานให้อยู่ สาม จุดนะครับ หนึ่ง เปลี่ยนไดสตาร์ท สอง หุ้มเบาะ สาม เปลี่ยนแผ่นหลังคาเรียบร้อยนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ราคาถือว่าคุ้มๆ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมานะครับ เป็นรถกระบะน้องเขียวเหนียวซับครับ อีเขียวเฮานะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะครับ เครื่อง สามพัน เทอร์โบ นะครับ เป็นรถแคปภายในสวยนะครับ ลงล้อให้เรียบร้อย สำหรับใครที่จะหารถไว้ทำกินนะครับ คันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี รถวิ่ง สามแสน กว่าโลนะครับ วิ่ง สามแสน กว่าโล อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวยันม่า เอ ดับเบิลยู นะครับ แปดสิบสอง จี วี นะครับ เป็นรถเกี่ยวยันม่าขนาด แปดสิบสอง แรงม้า ถังอุ้มขนาด หนึ่ง ตันนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างครับ อ่า คันนี้ใครที่สนใจนะครับ ราคาคุ้มเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ใครที่หารถดีๆไว้ใช้งาน ก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะครับ ใครที่มาจากทางอุดรก็จะถึงหน้าร้านเราก่อนเลยครับ อยู่ขวามือก่อนเข้าตัวอำเภอวังสามหมอ แค่ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ อ่า ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานขุดมัน ผานยกล่องนะครับ มีครบนะครับ อ่า โรตารี่นะครับ ต่างๆนะครับ มีครบ หางตัดหญ้ามีครบนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเดินเข้ามาดูสินค้านะครับ เดินทางเข้ามาดูสินค้าได้ทั้งสองสาขานะครับ ขอบคุณครับ